วันนี้เราจะมาทำเมนู ต้มกะทิยอดมะพร้าวอ่อนนะครับ เดี๋ยวให้ดูวัตถุดิบครับ อันนี้เป็นยอดมะพร้าวนะครับ ก็จะมีสตอนะครับ เราจะใส่สตอด้วย แล้วก็มีกุ้งนะครับ นี่ครับ แต่กุ้งเราฟิตไว้นะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่อย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ กุ้งสดนะครับ เราฟิตไว้ นี่เป็นกุ้งแห้งนะครับ แล้วก็จะมีกะปินะครับกะปินี้เราก็ ตำผสมเครื่องนะฮะ ผสมกับหอมนะครับ แล้วก็ตำให้เข้ากับกะปิเคยนะครับ นี่ก็เป็นกะปิเคยกะปิภาคใต้นะครับ เป็นกะปิภาคใต้นะครับ นี่ครับ เราก็ ต้มกะทิไว้นะครับ เคี่ยวกะทิไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดือดแล้วเดี๋ยวเราจะใส่เครื่องไปแล้วนะครับ กะทิเราเดือดเราก็ใส่ยอดมะพร้าวลงไปเลยนะครับ ยอดมะพร้าวอ่อนนะครับ ไม่ใช่หน่อไม้นะครับ นี่เป็นยอดมะพร้าวอ่อน จะสีมันจะเหมือนหน่อไม้นะครับ แล้วก็คนให้มันจมๆน้ำกะทิหน่อยนะครับ ปิดฝาไว้ก่อนนะครับ ครับกะทิที่เราใส่ยอดมะพร้าวไว้เดือดแล้วนะครับ เราก็ตามด้วย กะปิที่เราโขลกไว้กับ หัวหอมนะครับ กะปิเคยนะครับกะปิภาคใต้ ครับเราใส่ไปแล้วนะครับ ขั้นตอนนะครับเราก็ตั้งน้ำกะทิให้ร้อนก่อนนะครับ แล้วเราก็ใส่ ยอดมะพร้าวอ่อนไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยกะปิที่เราโขลกไว้กับหอมนะครับ แล้วก็ตามด้วยกุ้งแห้งนะครับ เมนูแกงกะทิยอดมะพร้าวอ่อนนะครับ เราใส่สตอด้วยนะครับ ต้มกะทิยอดมะพร้าวอ่อนนะครับ แล้วจะใส่สตอด้วยนะครับ ใส่กุ้งแห้งแล้วเราก็ตามด้วยสตอนะครับ ต้มกะทิยอดมะพร้าวอ่อน กุ้งสดนะครับเดี๋ยวใส่กุ้งสดด้วย ตามด้วยสตอไปแล้วนะครับ เราจะเคี่ยวไปอย่างนี้เรื่อยๆก่อนนะครับ เราจะมาปรุงเครื่องกันนะครับ ตามด้วยชูรสนะครับ เครื่องปรุงนะครับ ผงปรุงรสนะครับ ผงนัวเขาเรียกผงนัวนะครับ ผงปรุงรสนะครับ เราคนให้เข้ากันนะครับ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนิดนึงครับ เพื่อความกลมกล่อมนะครับ เราก็ใส่กุ้งสดลงไปเลยนะครับ กุ้งสดนี้เราฟิตไว้นะครับ มันก็เลยเป็นก้อนหน่อยนะครับนี่ครับ ใส่ไปเลย กุ้งเราละลายแล้วนะครับ นี่ครับ กุ้ง
เสร็จแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้มกะทิยอดมะพร้าวอ่อนนะครับ กุ้งสด โอเค เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วนะครับ ต้มกะทิยอดมะพร้าวอ่อนกุ้งสดนะครับ ชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ นพพาตะลอน กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ